สวัสดีครับจากช่องส.อวยชัยเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ออกทำงานช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ติดหล่มที่เรียบร้อยครับ อยู่ตรงนู้นครับไอล้อโตของเราครับ แล้วก็ จุดนี้ก็จะเป็นไส้งานที่เรา ไถเตรียมดินนะครับ เดี๋ยวเรารถลากครับรถลากกำลังมานะครับ นี่ ลักษณะการจับงานของผมก็คือต่ำตรงไหนผมจับงานตรงนั้นนะครับการไถสำหรับมือใหม่นะครับ ต่ำตรงไหนจับตรงนั้นนะครับแล้วก็ หัวงานหรือว่าท้ายงานนะครับถ้าตรงไหนต่ำก็ สาดกลบนะครับถ้าตรงไหนสูงก็สาดออกเลยนะครับ เจ้าของไร่เขาชอบอย่างนี้ มาแล้วรถดึงกำลังมาครับ เฮ้ย นู่นครับ นามาลากให้ครับ L47 ครับ SP นี่ก็ผมก็ ไม่ เขาเรียกว่าไงนะครับไม่เดินต่อนะครับรอให้มันอยู่แค่นี้ถ้ามันจมลึกกว่านี้มันดึงยากนะครับ รอรถมาลากจะดีกว่า เดี๋ยวดูตอนลากขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ เกี่ยวสลิงอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยถ่ายกันต่อนะครับ พร้อมดึงครับ พอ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  ขึ้นจากหล่มที่เรียบร้อยครับ ดึงเอาครับดึงเอาอย่าวินล้อนะครับคูต้าไม่งั้นก็จะ เสียเยอะนะครับผมแนะนำให้ติดสลิงเนี่ยไว้นะครับ ตัวช่วย โอเคครับวันนี้เรามาดูรถติดหล่มแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ